อืม อืม พี่น้องเห็นบ่ค่ะ มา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  อืม สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนมาพอกันอีกแล้วค่ะวันนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่ง channel นะคะวันนี้จะพาพี่น้องมากินตำแซ่บๆอีกคือเก่าค่ะตำหอยเชอรี่ค่ะพี่น้องตำคือบักฮุ่งค่ะบ่มีบักฮุ่งบ่มีหยังเลยค่ะพี่น้องมีหอยล้วนๆค่ะต้มแล้วมาตำเลยค่ะ เครื่องผักเครื่องเคียงบ่มีหยังหลายค่ะมีสลัดกับอัน ผักกาดค่ะซิมน้ำตำหอยกันนะ อืม สุดยอดพี่น้องลงมือเลยค่ะมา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  หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ ต้มใหม่ๆร้อนๆเอามาตำค่ะพี่น้อง อืมพี่น้องเห็นบ่ค่ะ อืม มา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  อืม มาพี่น้องตักน้ำ สดกินที่หรือเป็นล่ะ อืม ตำเป็นหน่วยเลยพี่น้องตำทั้งเปลือกมันเลยค่ะ อืม ไปซ้ำกันครับพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อนุญาตลุยเลยเด้อค่ะ อืม อืม สิกินมันบ่เนาะพี่น้อง วางอยู่นี่วางสองกิโล หอย ง่ายๆพี่น้อง อืม คืออยากน่าโดนเลยพี่น้อง อืมได้ให้กินค่ะเพิ่งบะหมี่ล่ะพอดี ไม่ได้ซื้อนี่พี่น้องนี่ ข้างบ้านเพื่อนบ้านเอาให้ค่ะ คลิปนี้ไว้ลงทุนยังเลยพี่น้อง ลงทุนกินลงท้องอย่างเดียว อืม ไม่จำกันพี่น้องอืม อยู่กินน้ำตำบักหุ่งน้ำมันตำบักหอยพี่น้อง อืม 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 จูบแห้งไปเลยพี่น้องมันสีสมัคร อืม กินแล้วค่ะ มาแซ่บๆกันด้วยค่ะโอ้โหทุน กันสมัครพี่น้อง เคยกิน เลอะเทอะแน่จังเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราต้องกินหอยเป็นหน่วยเนาะค่ะแกะ ต้องจิ้มกินเนาะค่ะ กินแต่หัวมันเด้อพี่น้อง มันสิเมา อืม ว่าอยู่น้ำปลาแดกหลายๆไปใส่ที่บัดได้แถมมันอยู่ในหน่วยบ่หอยพี่น้อง นัวอีหลีพี่น้อง ตำบักหุ่งยามใดต้องนัวตลอดค่ะบ่นัวบ่กินค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆกัน อืม เปิดแอร์กินเขาค่ะพี่น้อง กังเบอร์เจออึกบ๊อบแบบ เปิดแอร์อยู่ในห้องแอร์เลยค่ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันค่ะว่าอร่อยลั่นทุ่งสิกินหมดบ่เนาะ เป็นกำลังใจให้อร่อยลั่นทุ่งให้เด้อค่ะ อืม ก้นมันเป็นคิ้วๆตัวพี่น้อง ขออนุญาตบ่กินนะคะ แต่หัวมัน แซ่บแซ่บพี่น้อง เลอะเทอะจังน้อยเด้อค่ะ ขออนุญาต ขอโทษขออภัยหลาย อืม ต้องใส่ไม้จิ้มพี่น้อง เพราะว่าเราตำคาเปลือกเนาะค่ะ ขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อ อาจสิบ่น่ากินปานใดเนาะค่ะ ช่องนี้สิชอบกินหยังแปลกๆหรอกค่ะ มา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  อืม สุดเท่านั้นค่ะพี่น้อง มามามา กินตำหอยเชอรี่นำกันค่ะ ตำเป็นโตเป็นหน่วยเป็น อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง มันสดนะคะ หอยสด ก็เลยแซ่บ อืม มาเลยมาเลยพี่น้อง ซดน้ำปลาแดกกันค่ะ อืม <laughs> ขอโหดอะไรพี่น้อง อืมหยุดจะกินแต่หัวมันตั้งใจกินหัวมันล่ะ อืม ช่วงนี้กินผักหน่อยคือเก่าพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เอาเลยเดินถุงกินยาประจำเลยค่ะยาโรคกระเพาะ กินเผ็ดบ่ได้กิน ผักหลายก็บ่ได้ค่ะพี่น้องท้องอืดค่ะ กลายเป็นคนเป็นโรคประจำตัวมีโรคประจำตัวไปแล้วค่ะ ตอนนี้ อืม มาค่ะพี่น้อง แซ่บกัน อืม สะใจค่ะสดน้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาแดกดำปื้อๆอยู่ อืม หอยเชอรี่เนื้อใหญ่ๆพี่น้องสดๆเลยค่ะ สดจากทงหน้าเลยค่ะสดจากคลอง สดจากหน้าน้ำค่ะ <laughs> คลิปนี้ประหยัดที่สุดในคลิปที่เฮ็ดมาเลยค่ะพี่น้องประหยัดแบบไม่ได้ต้องใช้อะไรไหม ใส่แตะผักสิบบาท อืม แซ่บ อืม กินแต่หัวมันเหรอพี่น้อง มันสิเมา อ่ะพี่น้องน้องสุดท้ายเห็นไหม เอ้าหน่วยนี่บ่มีหน่วย หรือแต่หน่วยน้อยๆเนี่ยพี่น้องมันหน่วยน้อยบ่ค่อยอยากกินปานใด อ่ะมามา จำเบิดอ่ะพี่น้อง อืม จั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จะเอาไปส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ